หืมชอบจริงๆเลยครับพี่กับคำว่าพี่จัดให้หน่อยงบไม่จำกัดนี่ครับก็จัดให้เลยครับ สุดยอดชุดจิกนะครับงบไม่เกินหมื่นแน่นอนชุดนี้แต่เอาเป็นว่าถือลงเรือไปไหนไม่อายใครครับ กับคันตัวใหม่ล่าสุดครับเจ้า LITO แมงมุมดำครับที่ทุกคนถามหาตัวนี้เป็น full solid และเป็น full solid blank nano ตัวใหม่ล่าสุดนะครับไม่ยวบไม่ย้วยเด้งเด้งมี power lift ในการสู้ปลาแต่ความเหนียวนี่โคตรเหนียวนะครับจับคู่กับนี่เลยครับเจ้า Shimano Stradic สามพัน เอช จี ครับเรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันจริงๆชุดนี้อ่าเดี๋ยวชุดนี้รีบจัดส่ง Grab ให้ด่วนๆนะครับพี่เขาจะไปลุย อ่าบางขุนเทียนนะครับไปล่าอินทรีบางขุนเทียนหรืออะไรเนี่ยแหละนะเขาบอกว่ารีบส่งมาที่พระรามสองให้ผมด่วนๆเลยผมจะลงเรือนะครับก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวจัดส่ง Grab ให้เลยครับชุดนี้นะครับพี่เขาจัดเป็นคัน weight หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นคัน weight หนึ่งจุดห้า นะครับจับคู่กับรอกเบอร์ สามพัน เอช จี นะครับถ้าซื้อรอกแยกรอกอย่างเดียวอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับส่วนคันอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็น่าจะประมาณสัก แปดพัน หน่อยๆนะครับแต่ว่าได้ชุดเทพๆน้ำหนักเบาๆแบบนี้เลยครับน้ำหนักเบาๆแบบนี้เลยใครสนใจก็ด่วนๆนะครับ